สวัสดีครับ ผมเล็ก LAK นะครับท่านผู้ชม
ครับผม
นี่วันนี้เราผมก็มาหาเห็ดโคนกันนะ
ครับผมมากับผมนะครับ
นี่ครับ
สวัสดีครับผมวิชัยนะครับจากช่อง JN ชัยนะครับผม
ใช่ครับ อันนี้ก็ช่องใหม่นะครับ ฝากติดตามกันด้วยนะครับ
เสือครับผม
เสือป่า Channel ครับผม
ใช่
ครับผม
ฝากกดไลค์
ครับ
โอเค ก็วันนี้เราจะไปหาเห็ดโคนกันเลยนะครับเพราะว่า
ไปหาเห็ดโคนนะครับเพราะช่วงนี้คนหากันเยอะมาก
ขึ้นเยอะด้วยนะแต่ไม่รู้เราจะเจอหรือเปล่าท่านผู้ชม
ใช่ขึ้นเยอะ ใช่ครับ
โอเค
ไปนะครับทุกคน
เพื่อไม่ให้การเสียเวลานะครับ ก็ขอคนละ
ใช่ หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งติดตามนะครับทุกคน
ไป
ไปกันครับทุกคน
let's go
แต่ตอนนี้เราก็ได้เข้ามาในเขตป่าแล้วนะ
อะไรวะเนี่ย อุ้ยนึกว่าเห็ดท่านผู้ชม
หน่อไม้หน่อไม้
อุ้ยท่อแตกเหรอ
ใช่
เฮ้ย นี่ครับผมก็ขอส่งกล้องไปที่เห็ดนะครับ จะให้ท่านผู้ชมนะได้ดูเห็ดนะครับ เวลาเจอกลางคืนหน้าตาเป็นไง
เวลาเจอตอน
เฮ้ยระวังระวังระวังส่งดีๆนะระวังเจองูนะ
เดินดีๆนะ
ใช่ครับ
ตอนนี้
เวลาตอนคืนนี้เห็ดมันก็จะแบบเห็ดตูมกำลังขึ้นนะ
คือ เดือนนี้หน่อไม้ขึ้นน้อยมากเลยท่านผู้ชม
อันตรายนะ
แล้วก็
ค่อยๆเดินครับผมต้องแยกกันเดิน
เห็ดขึ้นเยอะกว่าหน่อไม้นะช่วงนี้
สามคนนะครับพี่ชัยกับรถ
เฮ้ย
แยกกันเดินครับแยกกันหานะ
เสือ
ครับ
และเองบอกว่าตรงนี้มีรอยเห็ดป่ะ
มีที่มีคนมาขุดอยู่
อยู่แถวไหนอ่ะ
ที่ไหนอะ
ใช่อยู่แถวๆนี้เนี่ย
แถวนี้เหรอ
แต่ผมก็จำไม่ได้เหมือนกันเพราะว่ามันมืดอะมองจำทางไม่ค่อยได้
อุ้ย แล้วช่วงเวลาแบบนี้โอ้โห คนดูต้นไม้ต้นนี้ดิ
เอ้ยอย่าเดินห่างกันเด้อ
ครับพี่
คือแบบผมเหนื่อยมันทั้งวันเลยก็จะหาเห็ดได้สักโลก็ยังดีนะท่านผู้ชม นะค่าน้ำค่าข้าวก็ยังดีนะครับผม
ใช่ เพราะวันนี้คนก็ได้เยอะเหมือนกันนะ แล้วช่วงนี้กำลังขึ้นเลยเห็ด
เห็นเลยระวังนะ เราก็ได้เตรียมมีดมาด้วยนะท่านผู้ชม เจอป่ะ
เสือ ครับพี่
เจอป่ะ
นี่มันรอยหินหรือเปล่าทุกคนรูหินนะ
ไม่แก่แล้วนะ
เฮ้ยเหมือนเสือจะเจอนะ
รู้หลายวันแล้วเนี่ยกินไม่ได้แล้ว
เยอะไหมเพื่อน
เจ๊แต่ว่ามันกินไม่ได้แล้วตัวเล็ก
มันน่าจะเสียแล้วพี่
กินไม่ได้กินไม่
นี่ครับ เน่าไปแล้ว
ไม่คือแบบถ้าเราเจอแบบช่วงสมุนนี่มันดีมากๆเลยนะ
ใช่มันก็ต้องทิ้งไปนะครับเพราะว่ามันกินไม่ได้แล้ว
ใช่ เราจะไม่เดินห่างกันเท่าไหร่นะ เฮ้ยเหมือนมันอันนี้คือเมาป่ะ
แทบกำลังขึ้นตุมๆนี่กำลังดีนะ
ใช่
เพราะว่าช่วงดึกๆเนี่ยมันจะขึ้นแบบ
เดี๋ยวระวังงูด้วย
เห็ดมันจะขึ้นช่วงดึกๆนะ
นี่หมายใครก็ไม่รู้นะครับ ไม่รู้เรื่องอะไรขึ้นด้วย
นี่ เราก็จะแยกย้ายกันหานะทุกคน มันก็จะรกๆหน่อยนะเวลามองกลางคืนมันก็จะมองไม่ค่อยชัดนะ ทุกคน แต่เห็ดแบบนี้บ้านผมเรียกว่าเห็ดโคนนะ บ้าน FC เรียกว่ายังไงก็คอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะครับทุกคน
นี่ไงพี่รถสวยแบบนี้
อันนี้เขาไม่กินด้วย
กินไม่ได้นะพี่นกอะไรไม่รู้
ใช่ปะ
ไม่เจอเลยพี่ ฟังกินอะไรไม่รู้นะครับผม
ของใครไม่รู้ครับ คือแบบไม่เจอเห็ดเลยท่านผู้ชมผมไม่รู้เขาไปเจอกันที่ไหนวะ เจอป่ะตัวเล็ก
ไม่เจอเลย
เสียงอะไรก็ไม่รู้
แล้วก็
ไม่เจอเห็ดเลย
ค่อยๆเดินนะอันตรายนะ
ก็ เฮ้ยเหมือนมีรอยขุ่นเหรอ
ใช่พี่มีรอยขึ้น
มันก็จะมีรอยคนขุดนะทุกคน โอ้โหป่ารกมาก
เล็กค่อยๆเดินนะ น้ำเยอะ
โอเคเพื่อน
เจอป่ะ
ไม่เจอเลยพี่
คือแบบมันไม่ได้หากันง่ายๆนะพี่
เป็นไรเปล่า
ไม่เป็นไม่เป็น
เป็นไรพี่
ฮะ เองเดินไปทางไหนอะ
ลองหาดูท่านี้เคยเจอ
ฝั่งที่ผมไปเมื่อกี้รกมากไงต้องเดินวนกลับมาที่เดิม
รถไม่ไหน
ไม่มีทางไปเลยถ้ารก
ลกป่ะ ถ้าเจอก็เรียกกันเด้อ
ได้พี่
ทุกคน
เจอไหม
เราก็จะแยกกันหาเรื่อยๆ
ไม่เจอเลย มันแบบ เจอป่ะ
ไม่เจอเลย มันรูอะไร
เฮ้ยใช่ป่ะวะไม่ใช่นี่หว่า
ไปเลยพี่
ไม่ใช่ไม่ใช่
ใช่เหรอ
มันน่าจะมีเรื่องอะไร แต่ไม่ขึ้นเลย
เอ๊ะถุงอะไร
แต่เรายังไม่เจอนะ
ผมไม่รู้ว่าถุงอะไร
เราจะเดินทางกันต่อเลยนะครับ
เราก็จะไล่หาตามแบบเรียงไปเลยนะ ทุกคนแบบขึ้นเขากันไปเรื่อยๆเลย บางทีมันก็จะไกลด้วย
เละ
เพื่อน ไม่เจอเลย
เฮ้ยมันเดินลงมา
เฮ้ย
มันมีปัญหาอะไรกันวะ
ไปไม่ได้
นั่น
เฮ้ย เฮ้ย
มันทำอะไรกันวะ มันคือเห็ดกันเหรอท่านผู้ชม เอ้ยมันทะเลาะกันด้วยนะมันแย่งเห็ดกัน
เฮ้ย ใช่เหรอ
ไม่ใช่มันทะเลาะกันเหรอ
มันแย่งเห็ดกันเลย
ไปดูดิไปดูดิ
ไหนมันขุดนี่ให้บอก เนี่ยนั่น
เฮ้ยรอยขุด
มันแย่งเห็ดคนกันดูทรงแล้ว
นี่ครับรอยขุด
มันไปไหนแล้ววะ
แม่เราไม่รู้
เฮ้ยทะเลาะกันแล้วมั้งเนี่ยวิ่งเข้าไปฝั่งเนี้ย
ใช่พี่
ไม่อย่าไปตามอย่าไปตามนั่นเจอไฟอยู่ป่ะ
น่ากลัวพี่
ไม่ใช่พวกนี้มันเป็นแบบมันห่วงที่กันอะ
อ๋อ
ใช่คือใครเจอก็คนนั้นต้องได้ขุดนะ
อืม
โอ้
อันตรายนะเห็ดโคนนั้นท่านผู้ชม นี่ไปดูรอยที่มันขุดได้กี่ดอกวะนี่ไง สมบัติเนี่ย
เออ
มันขุดได้ว่ะ
นี่เลยขุด
อุ้ยเป็นกระจุกเลยดู เนี่ยตัวนี้เห็นป่ะ
เยอะอยู่นะ
เนี่ย
ขนาดนี้
มันขุดได้เป็นกระจุกเลยดู อ๋อเรามาไม่ทันว่ะ
ไม่ทันมันเอาไปหมดแล้ว
ใช่มันเอาไปหมดแล้วคือมันเจอก่อนไง
เดี๋ยวเราไม่เจอเมื่อกี้โอ้โหไล่ ไล่กันเลย
เอาไปไหนไม่รู้นะครับ
เฮ้ยเจอแบบนี้ไม่ต้องตามแล้วไม่ต้องตามแล้ว
น่ากลัวพี่
ใช่ใช่
เขาถือมีดด้วยขุดเห็ดอะ
ใช่ใช่คือเห็นนี่ตัวเห็นที่ทำให้คนที่
กลัวเขาเอามีดไล่ฟันอะ
เขามาหาเห็นแล้วมันเกิดการอันนี้ เห็นนะตัวดีเลยนะท่านผู้ชม
อืม ต้องดูทุกคนเราจะต้องคน
เฮ้ ยเมื่อกี้มันรีบขุดใหญ่นะเสือ
เขาจะเข้ามาทำร้ายเขาทำร้ายกัน
นี่มีรอยคนนะทุกคน
เห็ด ไม่ไปครับ
ตัวเล็กเดี๋ยวเรารีบออกจากตรงนี้เลยไอ้
ไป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 
ตัวเล็ก
พี่รีบออกจากตรงนี้นะ
อันตรายอันตราย
อันตรายด้วย
ดีวันนี้เราไม่พาน้องต้นมันมาด้วยนะท่านผู้ชม
ใช่ แรกๆจะพาน้องต้นมาแล้วนะ
ใช่น้องต้นไม้กลับมาแล้วนะครับผู้ชม ก็อย่าลืมติดตามกันต่อนะครับเนาะ
ใช่ครับ
เดี๋ยวเดินขึ้นไปเลย
ไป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  ตอนนี้เราก็จะเดินกลับกันละ
ไม่เดี๋ยวเราขึ้นไปเดินข้างบนเลย
ไปหาเพิ่มไหม ไปหาดูอีก
เราต้องย้ายที่นะครับเพราะตรงนี้มัน น่ากลัวเกินไปมันบ่อยที่
คือ
มันวิ่งกัน
เราเอามีดมาแล้วท่านผู้ชม
รอบเลยครับ
นี่นะมีอยู่ไหนวะ
ฮะ
อ๋อมีอยู่ในกระเป๋า
มีอยู่ในกระเป๋าไง
ใช่ใช่ เหนื่อยมากครับผู้ชม คือหาเห็ดไม่ได้มาเจอคนมันทะเลาะกันอีกนะครับ
ผมได้ยินว่าเขาตะโกนว่าเห็ดเข่านะ
เห็ดเข้าเห็ดปูอะไรประมาณนี้นะ
ผมก็ได้ยินแบบนั้นพี่
ได้ยินปะ
ได้ยินพี่ ได้ยินเขาตะโกนว่า
เราว่าเรามาหาตรงนี้เราไม่กล้า
ไม่เขาแย่งกันอ่ะ
เหมือนเขาแย่งกันเลย
ใช่ต้องเดินกลับมาเพราะว่ามันอันตรายจริงๆ
ใช่ เหนื่อยว่ะเสือ
เนี่ยพี่เมื่อกี้เกือบหอบเลย
คือไม่ได้เห็นแล้ว
อันนี้ก็เวลาประมาณ
ตกใจกันเลย
3 ทุ่มจะ 4 ทุ่มนะ
ใช่
เราก็มาดึกอยู่
อันตรายนะเนี่ย
เราลองเดินขึ้นไปหาข้างบนกันไหมพี่
เฮ้ย เจอ เหมือนมีคนหาเห็ดข้างบนเหรอเสือ
ไหน
ใช่ไหม
ไม่รู้อ่ะเดินอยู่ข้างบนอ่ะ
เฮ้ย
เจอปะ
โอเคพี่
ไม่รู้มันอยู่เหมือนมันดามมาฝั่งนู้น
ตรงนั้นเหมือนมีแสงไฟนะพี่ ตรงนี้มันมีแสงไฟอ่ะ
มันเธอแซงนะ
มันถ้าจะเห็นในกล้องมันมีแสงไฟ
เฮ้ยได้ยินเสียงเดินป่ะ คนในแถวหมู่บ้านเราป่ะวะ
ไม่รู้ไม่แน่ใจ
เสียงไม่คุ้นเลยนะเล็ก
ใช่
เสียงไม่คุ้นเลยท่านผู้ชม
แต่คนเมื่อกี้หายไปไหนแล้วเนอะ
โอ้
หายไปเลย
ใช่แต่เมื่อกี้หายไปไหนไม่รู้ เฮ้ยตรงนี้มันมีแสงไฟอยู่
ไหน
หายไปแล้วเมื่อกี้ นู่น
เฮ้ยระวังตัวนะ
ไม่เอาตัวกันด้วย
มันเดินมาเหรอ
ไม่รู้
ไม่แน่ใจเหมือนกันพี่
แต่เราเจอคนทะเลาะกันนะ
ลองปิดไฟดูไหมพี่
คือแบบเรามาหาเหตุอย่างนี้นะเฮ้ยนั่นเดินมาแล้วนะ
ใช่เปล่า
ใช่ป่ะ
เออนู่นแสงไฟนะ
ใช่ป่ะ นั่น
เฮ้ย มันเดินมาหาเราเหรอ
ไม่รู้
ใช่เปล่า
เฮ้ยปิดไฟก่อนปิดไฟก่อน
ปิดแล้วพี่มันปิดแล้ว
เบาๆนั่นนะฟัง
ทุกคนเจอแสงไหม
คนข้างนอกก็เห็นคือมืดๆนะครับ
ทุกคนเจอแสงไหม
มันแสงลิบลี่ลิบลี่น่ากลัวมาก
ไม่เจอเบาๆมันเดินมาหาเรา
ไหน
อย่าไปอะไร
เจอ
มันเดินมาหาเราเลย
มันเดินมาหาเราอะพี่ เฮ้ย
เดินมาได้มา
เฮ้ย
เฮ้ยมันเดินมาแล้วนะ
เฮ้ย วิ่งเลยพี่
เฮ้ย
เฮ้ยมันเอามีดมาด้วย
มันจะเอามีดไล่ฟันแล้วอะ เฮ้ย
เฮ้ยมันเอามีดไล่ฟันแล้ว
เฮ้ยวิ่งลูก
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย ไปไปไป
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
ไปไปไป
เฮ้ยมีมาลูก
ไป
มีมา
ไปไปไป
เฮ้ย
มาแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยพี่
เอาตัวรอดเอาตัวรอดก่อน
ทางไหนวะ
ไป
เสือเร็ว
เร็ว เร็วตัวใครตัวมัน
ทางไหนวะทางไหนวะ
ผมก็ได้มานั่งแอบนะ โคตรเหนื่อยเลยทุกคน เมื่อกี้ พอเราสามคนโดนไล่นะทุกคน เฮ้ยแสง แอบแอบเบาๆเบาๆ ไม่รู้ว่าเขามาจากไหนนะ แต่เขามาไล่เราแบบนี้เขาไม่เป็นมิตรแน่ทุกคน เหมือนจะเป็นคนเมาด้วยนะ หายไปแล้วทุกคนหายไปแล้ว เป็นไรเปล่าเพื่อน ผมจะเปิดไฟไปหาวิชัยนะ ไปผมต้องเดิน ที่มันมืดนี่แหละทุกคน เดินคำไป เพราะผมก็ใกล้ถึงละ
พี่มันน่าจะปลอดภัยนะพี่
ระวังระวัง
มันจะปลอดภัยแหละ
เพราะว่าเห็นเดินไปไกลแล้วเมื่อกี้
น่าเป็นคนเมาด้วยนะ
ใช่ใช่เหมือนแบบ
เหมือนพวก
คนดูดาหรือเปล่าไม่รู้ใช่พี่
คน ขาดสติอ่ะ
เห็นเดินออกไปทางนู้นแล้ว
ใช่ครับคือตอนนี้คือเราแอบกันได้แล้วนะ
ใช่ใช่ใช่
แอบกัน
คือแบบเมื่อกี้เราวิ่งหนักเลยดูดิดูเหงื่อเสือครับผู้ชม
โอ้เหงื่อออก
นี่
เหงื่อท่วมนะ
เต็มเลย
ดูนะดิ นี่
วิ่งจริงพี่เมื่อกี้โคตรเหนื่อยเลยน่ากลัวมากเมื่อกี้
เหนื่อยมากตอนนี้
ตกใจด้วย
เขาควักมีดออกมาไล่ฟันเลยนะ
ดูเหงื่อพี่ชัย
ใช่ใช่
เหงื่อออกเต็มเลย เราเดินออกไปกัน
ไปเขาน่าจะไปไกลแล้ว
เดี๋ยวเราเดินออกไปกันแล้วนะครับเขาน่าจะเดินไปไกลแล้ว
ไปครับทุกคน
ไปไหนไม่รู้ค่อยๆนะ
โห
เหมือนเดินลงไปทางนี้
โอเค
สวยมากนะทุกคน
มาหาเห็ดดันเจอคนป่าเฮ้ย
ไม่คือแบบ มันน่าจะเมาเหล้าแล้วนะ
ผมว่านะเขาน่าจะเป็นคนขาดสตินะ
ใช่ไหม
ไม่ก็คนแบบว่าเมาประมาณนั้น
คนป่า
ไม่งั้นเขาไม่มาทำร้ายเราอย่างนี้
ไม่ใช่ เมื่อกี้เราหนีมาทางนี้
ใช่ใช่
คือแบบอันตรายนะเนี่ย
โอ้
ไม่เจอเห็นนะครับ
ไม่เจอเห็ดนะครับเรา
วิ่งเมื่อ
โดนไล่
กลับบ้านแล้ว
กี้ปวดขาเลยอะ
ถ้าแม่เราโดนไล่ อันตรายนะเนี่ย
ใช่พี่
ดีไม่พาน้องต้นมานะ
โคตรปวดขาทุกคน ใช่
ไม่น่าแย่นะผู้ชมคือมัน
ไม่งั้นน้องต้นมันหนีไม่ทันแน่เมื่อกี้
กิ่งนี่มันใหญ่มากเลยเพื่อน
ใช่
ตกใจหายเลยนะครับ ใจหายหมด
นี่เป็นไงครับ
ตอนนี้เราน่าจะปลอดภัยแล้วแหละเพื่อน
เพื่อนเป็นไงบ้างครั้งแรก
ตกใจดิ
โอ้
โห
ใช่
ไม่เคยเจออะไรแบบนี้มาก่อนเลย
โอเค
โห
เดี๋ยวเรารีบกลับก่อนเพื่อน
ใช่ครับ
ตอนนี้เรากลับกันแล้วใช่ไหมพี่
ใช่กลับเลย
กลับแล้วเพราะว่า
ถ้าเรานี่
กลับเลยครับ
มันน่า
อย่าง
พอ
กลัวก็เข้ามาตอน
นี้อันตรายนะยิ่งดึกยิ่งอันตรายนะ
ไป
อยู่ดึกนี้ยิ่งอันตรายเลยนะทุกคน
โอเคครับผมกับเพื่อนๆ3คนนะครับขอตัวลาเพียงเท่านี้นะครับผม
ใช่ครับ
เนาะขอบคุณและสวัสดีครับผม
เราขอตัวลากันก่อนนะครับขอตัวกลับกันก่อนเพราะมันอันตรายมากทุกคน
เรารีบกลับดีกว่า
ไปครับทุกคน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ ไปครับทุกคน